สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีธนูทุกท่านนะครับชาวราศีธนูถือได้ว่าเป็นราศีที่เก้าของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีธนูก็คือคนยิงธนูชาวราศีนี้เป็นคนร่าเริงเป็นคนฉลาดและรักอิสรภาพด้วยความที่ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวคนที่เกิดในราศีนี้จึงเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นและมีหลักการพวกเขามีความกระหายที่จะเรียนรู้และเดินทางด้วยความอยากรู้อยากเห็นและกระตือรือร้นชาวราศีธนูจึงเป็นหนึ่งในนักเดินทางที่ยิ่งใหญ่ท่ามกลางจากราศีทั้งหมดจิตใจที่เปิดกว้างและมุมมองที่ยึดหลักปรัชญาผลักดันให้พวกเขาออกเดินทางไปทั่วโลกเพื่อหาความหมายของชีวิต สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในค่ำคืนนี้ อาจารย์ก็จะมาเปิดไพ่ทำนายดวงนะครับเกี่ยวกับ พลังงานดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับวันนี้จะมาในหัวข้อเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างต่อจากนี้ไปนะครับ จะมีโชคลาภไหมนะครับ คำทำนายนี้เป็นคำทำนาย แบบแรนดอมนะครับไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับเป็นคำทำนายดึงพลังงานเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ ดังนั้นแล้ว กัลยาณมิตรทุกท่านหากท่านได้ มีโอกาสได้เปิดเข้ามารับฟังคลิปนี้ก็ถือซะว่าเป็นดวงของท่านนะครับไม่มีถูกผิดขอให้รับฟังแต่สิ่งดีๆขอให้เก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับฟังแล้วรู้สึกดีฟังแล้วมีกำลังใจ มันก็สามารถทำให้เรานะครับมีแรงสู้ชีวิตต่อไปนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูพลังงานโดยรวมไพ่ได้ถูกเปิดไว้แล้วนะครับ พลังงานโดยรวมนี้ เหมือนจะเป็นของคนที่เพิ่งที่จะผ่านพ้นวิกฤตมา ในช่วงหนึ่งนะครับ ผ่านพ้นมาได้ไม่นานนะเกิดการเปลี่ยนแปลงมาได้ไม่นานแต่เหมือนช่วงนี้ จะสับสนนะครับจะเกิดความเครียด แล้วอาจจะประพฤติตนในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นผิดศีลห้าบ้างเช่นดื่มแอลกอฮอล์ หรือการพนันหรืออะไรต่างๆนะครับที่มันผิดศีลนะครับ ดังนั้นแล้วพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่าน ก็อยากเตือนว่า ในใจของท่านนี้นะครับ รู้แล้วว่าสิ่งที่กระทำอยู่ตอนนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันผิด มันไม่เกิดผลประโยชน์อะไรกับตัวท่านเลยท่านรู้อยู่ในใจนะครับแต่ท่านแค่ ยังสับสนยังหยุดไม่ได้เหตุเพราะความเครียด พอเกิดความเครียดบางคนก็ใช้การดื่มแอลกอฮอล์นะครับเป็นการคลายความเครียดดังนั้นแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเตือนว่าขอให้งดนะครับงดเลยนะครับต่อจากนี้ ให้ดึงสติกลับมานะครับมาอยู่กับตัวเองเหมือนเดิม และท่านฝากมาบอกว่าที่เคยนะครับ หันเข้าธรรมะช่วงหนึ่งนะครับสวดมนต์ทำสมาธิช่วงนี้รู้สึกจะห่างเหินไปนะ ท่านก็คิดถึงอยู่เหมือนกันนะครับขอให้ กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะเหมือนครั้งที่ตอนที่เจอวิกฤตอะไรแย่ๆแย่มากหาที่พึ่งไม่ได้ก็เลยพึ่งทางธรรมนะครับมันเป็นพลังงานดีๆที่จะเติมบุญให้ท่านนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านฝากมาบอกประมาณนี้นะ และพลังงานต่อมานะครับอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านช่วงต่อจากนี้หมายถึง ตั้งแต่นี้นะครับหนึ่งเดือนไม่เกินสามเดือนนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านนั้น ก็คือการเปลี่ยนแปลงในครั้งยิ่งใหญ่นะครับ เปลี่ยนแปลงในที่นี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมากๆเลยนะสิ่งที่ท่านคิดเอาไว้สิ่งที่ท่าน หวังเอาไว้มาเนิ่นนานว่ามันไม่เป็นจริงสักทีมันไม่เป็นจริงสักทีต่อไปนี้ สิ่งนั้นนะครับจะปรากฏเป็นรูปเป็นร่างให้เห็นนะครับให้ท่านได้ยิ้มได้สิ่งที่ท่านต้องทำตอนนี้คือ พลังงานความคิดพลังงานคิดบวกของท่านนะครับอย่าหยุด ให้ทำให้โฟกัสไปต่อเนื่องนะครับ และที่สำคัญให้ลงมือทำนะครับใช้พลังงานทางด้านความคิดใช้พลังงานทางด้านการกระทำให้เต็มที่ทำให้สุดขีดนะครับแล้วความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างแน่นอนนะครับ และสิ่งต่อมานะก็คือ ความรู้สึกลึกๆในใจของท่านนะครับที่ปรารถนาที่ ขอไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือที่อยากจะถามนะตอนนี้ว่า โชคลาภที่ขอไว้ มีโอกาสจะได้ไหมสิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่ขอร้องไว้มีโอกาสจะสำเร็จไหม ข่าวดีนะพลังงานขึ้นมาบอกว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริงตามที่ท่านขอไว้อย่างแน่นอนนะครับไม่เกิน สามสี่ เดือนนี้นะครับข้างหน้านี้ บางคนก็ขอให้ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับบางคนก็ขอให้ เขาเรียกว่าสมหวังในความรักครั้งนี้บางคนก็ขอให้ปลดหนี้ปลดสินได้จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ ดังนั้นแล้วการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นกับตัวท่านนะหากใครที่กำลังสับสนกับความสัมพันธ์ที่มันอึดอัดใจกับความสัมพันธ์ที่มัน เขาเรียกว่า กลับไม่ได้ไปไม่ถึงตอนนี้ขอให้ตัดสินใจเด็ดขาดเดินออกมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ได้เลยนะครับนี่คือพลังงานที่ขึ้นมาแนะนำนะครับ เอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับพลังงานดีๆที่อาจารย์ได้จับไพ่ในค่ำคืนนี้ให้กับทุกท่านนะครับตามที่เกริ่นไว้คลิปอย่างนี้เป็นคลิปแนวทางเป็นคลิปให้กำลังใจนะครับไม่ใช่ดวงส่วนตัวของท่านใดท่านหนึ่งนะให้ฟังเพื่อความบันเทิงฟังเพื่อแนวทางในการประกอบอาชีพในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับ หากท่านใดได้มีโอกาสเข้ามารับฟังนะครับอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ออกไปเพื่อที่ท่านอื่นๆนะครับจะได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านมันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับที่สำคัญฝากติดตามด้วยนะครับและก่อนจากอาจารย์ก็ต้องขออวยพรให้กับทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาที่มีบุญสัมพันธ์ได้เข้ามารับฟังฟังแล้วยิ้มได้ฟังแล้วมีกำลังใจนะอาจารย์ก็ขออวยพรให้สิ่งดีๆให้มันเกิดขึ้นกับท่านตามคำทำนายนี้ทั้งหมดทั้งมวลและสิ่งสุดท้ายโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาใกล้ท่านและคนที่ท่านรักนะครับขอให้ท่านและครอบครัวจงมีความสุขโชคดีนะครับสวัสดีครับ